สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมนายเอ SuperWichai นะครับวันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ หลังจากใช้เจ้าตู้เย็นตัวนี้นะครับมา ปีกว่าๆนะครับเพราะผมซื้อมาช่วงเมษาปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ปีกว่าๆปีประมาณปีครึ่งถึง2ปีนะครับก็สิ่งที่เห็นเลยนะครับ ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับนี่นะครับ นี่ครับยังใช้ได้อยู่ยังมีไอเย็นนะครับไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ แต่ต้องบอกว่าค่อนข้างรกไปนิดนึงนะครับ สิ่งที่ พบนะครับ เดี๋ยวสลับกล้องไปอีกกล้องนึงก่อนนะครับ เอาครับเราก็มาเปิดนะครับตอนนี้ตู้เย็นก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผมเปิดจากช่อง freeze ให้เพื่อนๆดูก่อนครับช่อง freeze นะครับผมอาจจะออกเสียงภาษาอังกฤษไม่ถูกต้องนะครับตัวทำน้ำแข็งก็ยังใช้การได้ปกตินะครับใส่น้ำลงไปแล้วบิดนะครับอันนี้ผมไม่ได้เติมน้ำลงไปนะครับ มา เรามาดูกันนะครับเพื่อนๆมีคนถามมาครับมีสอนวิธีปรับเลยนี่นะครับวิธีปรับ มันจะบอกว่า ความเย็นนะครับ เย็นมากเย็นน้อย แล้วมันเขียนว่า freeze นะครับ freezer ตรงกลางนะครับ อันนี้ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับให้อยู่ตรงกลางนะครับเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆปรับไปทางซ้ายหรือทางขวาจะเป็นการปิดนะครับ ถ้าไป max ไอ้ข้างล่างอ่ะของเพื่อนๆอาจจะไม่เย็นได้นะครับ หรือมาทางนี้สุด อย่างนี้นะครับนี่มันจะมีบอกว่ามันจะเป็นการแบ่งครึ่งนะครับว่า ถ้าเพื่อนๆอยากให้เย็นมากเย็นน้อยให้ไว้ตรงกลางนะครับเพราะว่าข้างบนมันเขียนว่า refrigerator คือด้านล่างนะครับ freezer คือข้างบนนี่นะครับเป็นการปรับอุณหภูมินะครับ ถ้าเพื่อนไป max เอาแบบแช่แข็งเย็นเฉียบข้างล่างเพื่อนๆจะไม่เย็นนะครับอันนี้ สำคัญนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆปิดเมื่อกี้เนี้ยความเย็นจะไม่ลงมาตามช่องนี้นะครับนี่ มันจะมีช่องอยู่นะครับนี่ตรงช่องพวกนี้นะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับด้านในสองฝั่งนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะไม่ลงมานะครับ ถ้าต้องการความเย็นตรงนี้ก็ปิดฝาไว้นะครับเพื่อ กัน ไข่ที่อยู่ตรงนี้เวลาเพื่อนปิดประตูมันจะหนาว ไข่มันจะหนาวจับสั่นนะครับแล้วก็จะทำให้ติดนะครับ มาดูตรงนี้นะครับจะมีไฟนะครับสังเกตนะครับตรงช่องฟรีซช่องแช่แข็งข้างบนจะไม่มีไฟนะครับรุ่นนี้ตอนซื้อผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับเพิ่งมาสังเกตตอนใช้ในงานแล้วเพื่อนๆ แจ้งมาในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปรับอีกครับปรับอุณหภูมิ ตัวนี้นะครับตัวนี้คือปรับอุณหภูมิความคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วแต่เพื่อนๆปรับเลย เอากลางๆก็ได้ครับ ตัวนี้เคยมีเพื่อนบอกว่าเสียงดังนะครับ มันจะเสียงดังก็ต่อเมื่อ คอม ตัดและเพิ่งจะเริ่มทำงานนะครับคอมเพรสเซอร์ เพิ่งเริ่มทำงานมันจะมีเสียงดังขึ้นมาแต่ระยะสั้นๆนะครับผมได้ยินเสียงบึ้งขึ้นมาก็สั้นๆครับแล้วก็เงียบหายไปนะครับ ความเย็นจากการใช้งานมาปีครึ่งปีกว่าๆครับก็ยังคงเย็นอยู่นะครับตรงนี้คือสวิตช์เปิดปิดไฟตรงนี้ครับเวลาปิด ฝาด้านข้างเนี่ย มันจะมาชนกับสวิตช์นี้แล้วปิดนะครับ ตัวนี้ก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีอยู่ครับ อาจจะมีไม่ถูกใจบ้างเล็กน้อยครับ เวลา มือเราสัมผัสครับความเงาของตู้เย็น มันก็จะเป็นริ้วรอยนิ้วมือง่ายนะครับ ก็จบแล้วนะครับกับคลิปนี้นะครับสั้นๆง่ายๆเร็วๆนะครับกับรีวิวหลังใช้งานมาปีกว่าครับกับเจ้าตู้เย็น นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืม Subscribe นะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก SuperWichai นะครับอ้อ ที่สำคัญขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามดูมาจนถึงณตอนนี้นะครับขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ